The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin พับ จี Free Fire ที่สำคัญคือรับเติมเงิน เจ็ด บาทในราคาถูกมากๆ สะดวกรวดเร็วไม่มี refund แน่นอน เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะ นี่เลย คนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆ ที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้ โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะมานันทาช็อปบริการรับซื้อขายรหัสเกม My Hero Academia Ultra Impact คนไหนที่ต้องการหารหัสเกมเกมนี้นะครับ ที่เป็นของ Full Option หรือว่าเป็น ไอ ดี ที่เริ่มต้นได้แบบสบายๆเนี่ยก็ต้องนี่เลยนะครับ ทุกคนเพจนี้เลย ทั้งรหัสสาย พี วี พี สาย พี วี อี หรือว่าสายตีบอส คนไหนที่ต้องการรหัสเกม My Hero ก็ต้องร้านนี้เลยทุกคนมานันทาช็อป เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม My Hero Ultra Impact กันอีกเช่นเคยนะครับ โดยที่ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะไปแนะนำตัวละครนะครับ ก็เป็นตัวละครระดับ SR นะฮะ หลังจากที่เราได้เปิดกาชาคลิปล่าสุดไป เรียบร้อยจานเกลือ แต่ว่าถ้าเราเกลือแล้วเนี่ย เราจะหาตัวละครตัวไหนบ้างที่มาเล่นแก้ขัด แทนตัวละครที่เรายังไม่มีในทีมที่เป็น UR ได้ ก็วันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำตัวละครระดับ SR ที่ควรมีหรือว่าควรปั้นขึ้นมาเล่นแทนตัว UR ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตำแหน่ง SR ของคลิปนี้นะครับ เป็นตัวอะไรบ้างนะฮะที่มาแทนตำแหน่งของ UR ได้ โดยที่คลิปในวันนี้ผมจะไม่ได้เรียงตัวละครทั้งหมดที่มาพูดเนี่ยคือไม่ได้เรียงว่าตัวไหนเก่งกว่ากัน หรือว่าตัวไหนที่อ่อนกว่ากัน คือไม่ได้เรียงนะฮะก็จะพูดตามที่ผมเห็นนะฮะก็คือผมเจอตัวละครไหนที่ผมแบบเออผมคิดไว้แล้วว่าตัวละครเนี้ยเป็นตัวละครที่ดีควรปั้นขึ้นมานะครับถ้าเห็นตัวไหนก่อนก็จะคลิกตัวนั้นก่อนอ่ะนะครับมาถึงตัวละครตัวแรกกันดีกว่านะครับก็เป็นตัวละครตัวนี้เลยทุกคน ตัวนี้นะฮะนี่มิโนรุคุกกิ้งนะครับก็เป็นมิโนรุร่างทำอาหารนะนะซึ่งตัวของมิโนรุตัวนี้นะครับเป็นตัวละครสายตีเดี่ยวล็อกขาฝ่ายตรงข้ามได้นะครับจาก skill ulti แล้วก็มี skill debuff ลดในส่วนของโจมตีแล้วก็ speed ของอีกฝ่ายได้นะฮะ skill แรกเนี่ยคือการตีเดี่ยวไปเลย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะลด damage หรือว่าลด power ของอีกฝ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม turn นะครับ cooldown ก็สี่ turn ด้วยกันนะฮะแล้วก็ skill สองเนี่ยเป็นการ debuff เลยนี่คือ debuff ไม่มี damage นะเป็นการ debuff ลด power แล้วก็ speed หรือว่าโจมตีแล้วก็ความเร็วของอีกฝ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม turn นะครับ cooldown ก็อยู่ที่ ห้า turn ซึ่งสอง skill นี้เป็น skill ที่สาย sup ควรมีนะครับคือถ้าเจอพวกบอสหรือว่าเป็นตัวมอนที่มันแบบมันโจมตีแรงๆแล้วก็มีความเร็วเนี่ยก็นี่แหละนะครับมิโนรุตัวเนี้ยใช้เป็นตัวแก้ทางพวกตัวละครเหล่านั้นได้นะฮะอย่างเช่นเอาไปลงบอสสีเหลืองเนี่ยคือใช้ตัวเนี้ยลด power แล้วก็ speed ของบอสได้ ส่วน skill passive เนี่ยหรือว่า auto skill นะครับเป็นการเพิ่ม ulti ให้กับพวกผู้หญิง หรือว่าถ้าคนไหนที่แบบมีตัวละครผู้หญิงในทีม อย่างเช่นมีโทกะ หรือว่ามีตัวนางเอก ก็ถ้าใช้ตัวมิโนรุตัวเนี้ยก็จะเพิ่มในส่วนของ ulti สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นเกรด ulti นะ แล้วก็ถ้ามีผู้หญิงอยู่ในทีมเหมือนกันนะครับจะเพิ่มอัตรา critical rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับให้กับทีม ก็แน่นอนว่าคนไหนนะครับที่เป็นสายแบบอยากเล่นตัว waifu แล้วก็มีผู้หญิงในทีมเยอะ แต่ก็นั่นแหละนะครับ ตัวละครที่มันแบบมันเป็นผู้หญิงเนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครสาย support นะฮะยกเว้นโทกะโทกะไม่ใช่โทกะเป็น damage แต่ว่าตัวส่วนใหญ่จะเป็นสาย support ก็ใช้มิโนรุตัวเนี้ยเป็นตัว sup ให้กับตัวละครผู้หญิงในทีมเราได้ แต่ก็ต้องแลกมากับช่องที่หายไปหนึ่งช่องคนไหนที่มี damage แรงๆก็มันไม่ต้องอาจจะแบบไม่ต้องเอา passive ของตัวนี้ก็ได้นะ เอามันเป็นตัวใช้โลตัสของมอนในสนามดีกว่า ถ้าคนไหนที่มี damage ที่มันเบิ่มๆอยู่แล้วมี UR เป็น damage อย่างบาคุโกหรือว่าเป็นเดกุหรือว่าเป็นออลไมอย่างเงี้ยก็ใช้ตัวเนี้ยแค่มาเป็นตัว debuff ก็พอแล้ว ส่วนเรื่องของ passive ก็ไม่ต้องใช้มันก็ได้นะครับนี่ก็คือตัวแรกนะฮะมิโนรุเป็นอีกหนึ่งตัวสาย debuff ธาตุมืดที่ดี คือหาได้จากตู้ทั่วไปเลยเนี่ยคือตู้ปกติเนี่ยทั้งสองตู้หรือว่าเป็นตู้ในอนาคตก็มีนะตัวนี้นะครับง่ายๆเลยอ่ะนะครับโอเคนี่ก็คือตัวแรก ตัวละครตัวที่สองเนี่ยก็เป็นตัวละครอย่างเอาเป็นตัวไหนดีนะ ตัวละครตัวที่สองก็เป็นตัวนี้แล้วกันทุกคนเป็น Open Tactic นะครับโมโมะตัวนี้เลย เป็นโมโมะเขียวหรือว่าความรู้นะครับธาตุความรู้ type ความรู้ ซึ่งโมโมะตัวนี้เป็นตัวละครสาย support สีเขียวตำแหน่ง tank SR นะครับที่มี taunt damage ด้วยจาก skill นี้เลย skill สองนะฮะ taunt ฝ่ายตรงข้ามสอง turn นะครับแล้วก็จะเพิ่มป้องกันให้กับตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง turn ด้วยกัน cooldown ก็อยู่ที่หก turn แล้วก็ตัวละครตัวนี้เป็น leader สายความรู้ด้วยนะครับเมื่อตัวละครในทีมเรามีธาตุความรู้นะครับหรือว่าธาตุสีเขียวเนี่ยจะเพิ่ม Max เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับพวกพ้องในทีมเลย แล้วก็จะมี skill ลด power แล้วก็เพิ่ม power ให้กับทีมได้จาก skill ปกติ อันนี้เลยนะครับ เมื่อตัวน้องเนี่ยตีหมู่ไปเลยนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทำการ chain สำเร็จสองครั้งเนี่ยจะมอบ effect debuff ลดพลังโจมตีของอีกฝ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้า turn นะครับ cooldown แล้วก็ ulti เนี่ยคือถ้าเมื่อใช้ไปนะครับตีเดี่ยวด้วย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าเมื่อใช้ไปเนี่ยจะเพิ่ม power ให้กับพวกพ้องในทีม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสาม turn คือตัวน้องก็เอาไป combo กับนางเอกที่เป็นธาตุสีเขียว UR ได้นะฮะแต่ว่าในทีมอาจจะมีตัว support ถึงสองตัวผมว่า ผมว่าถ้าด่านไหนที่มันยากๆแล้วก็เอาเป็นด่านธาตุสีฟ้าก็ได้นะครับเออด่านธาตุสีฟ้าก็ได้ที่ตัวน้องชนะทางเนี่ยก็ใช้นี่แหละนะฮะมีตัว taunt หนึ่งตัวมีตัว heal หนึ่งตัวแล้วก็มี damage หนึ่งตัวผมคิดว่าตีบอสเนี่ยน่าจะสบายเพราะว่าเรามีตัว support ถึงสองตัวในทีมไงนี่ก็เป็นตัวละคร SR ตัวที่สองนะครับกับตัวละครสาย support สายสีเขียวนะฮะกับน้องโมโมะตัวนี้เลย เออแล้วก็ถ้าไม่มีอิจิโร่ฟ้าเนี่ยก็ใช้ตัวนี้แทนได้เหมือนกันเพราะว่ามัน taunt ได้เพิ่มป้องกันให้กับตัวเองได้ลดโจมตีของฝั่งตรงข้ามได้ด้วยแถมเพิ่ม Max เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยนะฮะก็เป็นตัวละครที่ถึกอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นตัวละคร เอส อาร์ ที่หาง่ายด้วยนะตัวละครตัวที่สามนะครับกับตัวนี้เลยก็อยู่กับสายโมโมะเหมือนเดิมนะฮะกับ Cooking Together นะครับเป็นโมโมะสีเหลืองซึ่งตัวละครตัวโมโมะสีเหลืองตัวเนี้ยมันไม่ใช่สาย taunt นะครับแล้วก็ไม่ใช่สาย damage ด้วยแต่ว่าเป็นสาย support สาย heal ให้กับเพื่อนในทีมนะครับแล้วก็เพิ่มเกณฑ์ ulti ให้กับพวกพ้องในทีมด้วยนะครับจาก skill หนึ่งเลยนี่ First Aid คือการ heal เลือดเพื่อนในทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ เอช พี แล้วก็จะเพิ่มเกจ ulti สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ cooldown อยู่ที่หก turn นะเป็นตัว heal หมู่แล้วก็เพิ่มเกจ ulti หมู่ให้กับทีมนะฮะแล้วก็จะมี skill เพิ่ม damage ให้กับตัวในทีมได้ด้วยจาก skill นี้เลยทุกคนจาก skill สองอันนี้นะครับ Gift Barrier นี่เลยก็คือเสกโล่ให้กับพวกพ้องในทีมหนึ่งตัวหนึ่ง turn นะแล้วก็จะเพิ่มโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาสาม turn ด้วยกัน cooldown ก็อยู่ที่สี่ turn อันนี้คือที่เลเวลหนึ่งเป็นตัวที่เลือกเป้าได้คืออ่ะทีมคุณมี damage ใช่ไหมอย่างที่บอกไปแหละว่าถ้าทีมเนี่ยมีตัว support สองตัวแล้วก็มี damage หนึ่งตัวก็เลือกเป็น damage หลักของทีมเนี่ยเพิ่มโจมตีไปนะครับ Gift Barrier ไปทำให้ damage หลักของทีมเราเนี่ยโจมตีฝ่ายได้แรงมากขึ้นนะครับจาก skill สองอันนี้เลยแล้วก็มี auto skill คือจะเพิ่ม เอช พี สายสีเหลือง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น Max เอช พี แต่กว่าจะเปิดก็อาจจะนานหน่อยเพราะว่าต้องจบบทที่เจ็ดใช่ปะบทที่หกดิบทที่หกก็ต้องจบบทที่หกก่อนนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับคนไหนที่จบแล้วก็มาปั้นทีหลังได้เออแล้วก็โมโมตัวนี้เป็นตัวที่ตีบอสธาตุมืดได้ใช้เป็นตัว support ให้กับ damage ในทีมที่ตีบอสธาตุมืดได้ใช้ sup ให้กับออไม้อย่างเงี้ยออไม้สีเหลืองอะนะก็ได้นะครับหรือว่าไอ้ sup ให้กับตัวละครสีเหลืองตัวอื่นๆที่เป็น damage ในทีมเราแต่แนะนำว่าต้องเล่นคู่กับทีมสีเหลืองนะถ้าเอาให้คุ้มนะก็เป็นตัวละครที่ไว้ใช้ตีบอสนะฮะส่วนเรื่องของการลงด่านปกติหรือว่า พี พี ผมว่าอาจจะมีตัวละครอื่นที่ดีกว่าตัวนี้แต่เรื่องของการ support เนี่ยผมว่าตัวเนี้ยไม่แพ้ตัวละคร UR ที่เป็นนางเอกตัวท่าสีเขียวเลยนะครับผมนี่ก็คือตัวที่สามนะฮะกับโมโมะสีเหลืองตัวละครตัวที่สี่ผมชอบมากเลยตัวนี้ขอพูดก่อนเลยก่อนตัวละครอื่นเลยก็คือนี่ออไมสีฟ้านะครับนี่เลยออไมเนี่ยแน่นอนว่าเป็นฮีโร่ที่เก่งที่สุดแล้วนะครับที่ผมแบบที่ผมดูมาในอนิเมะนะผมว่าตัวนี้เก่งเก่งที่สุดแล้วมั้งนะครับด้วยที่ว่าออไมมันมีแบบเป็นร่างกล้ามโตนะเออมันเลยแบบเบิ่มออไมตัวนี้นะครับเป็น damage เดี่ยว เอส อาร์ สีฟ้านะครับด้วยที่ว่า skill สอง skill หนึ่งหรือว่า ulti เป็น damage เดี่ยวทั้งหมดแล้วก็ จะเพิ่มโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ทุก skill เมื่อตีตัวละครที่มี debuff ตามที่กำหนดนะครับ อย่างเช่น ulti เมื่ออีกฝ่ายมี buff เพิ่ม critical rate จะเพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โจมตี skill หนึ่ง ถ้าอีกฝ่ายมี buff ความเร็วก็จะเพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ skill สองเนี่ย ถ้าอีกฝ่ายมี buff โจมตีจะเพิ่ม damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์คือยังไงก็แล้วแต่ถ้าอีกฝ่ายมี buff นะครับ ไม่ว่าจะเป็น critical rate speed หรือว่า power ก็จะโดน All Might ตีแรงขึ้นนะครับ เรื่องของ base damage เนี่ย ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ถือว่าเยอะอยู่นะ ถ้าเทียบกับตัวละคร SR ตัวอื่น หรือว่าตัวละครระดับ UR ผมว่า rate ประมาณนี้ใช้ได้แล้ว แล้วก็ skill passive ของ All Might เนี่ย เป็นข้อเสียแล้วกัน อ่ะ skill passive แรกเป็นข้อเสียแล้วกัน คือถ้าเมื่อ turn ไหลไปเรื่อยๆ All Might จะมี damage แล้วก็ความเร็วที่ลดลง สามเปอร์เซ็นต์ทุก turn นะครับ สูงสุดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์คือถ้ายิ่ง turn ไหลมันก็ไม่ดีนะฮะ ต้องปิดอีกฝ่ายได้เร็วนะครับ แต่ว่า All Might ตัวนี้มี damage ที่สูงอยู่แล้ว ผมว่าถ้าไปตีพวกมอนหรือว่าตีพวกบอสธาตุตามด่านอ่ะอย่างเช่น All Might ตัวนี้เป็นธาตุสีฟ้านะครับ ก็ตีพวกธาตุสีแดงที่เป็นบอสเนี่ยได้เร็ว แต่ว่า passive auto skill อันที่สองเนี่ย เมื่อเลือดของ All Might ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเพิ่มเกจ ulti ให้กับตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์คือถ้าเลือดต่ำกว่าก็จะเพิ่ม ulti แต่ว่าจะใช้ได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้น หลักๆก็เป็นเรื่องของ damage แหละ All Might ตัวเนี้ย คือคนไหนที่ไม่มีบาคุโกหรือว่าไม่มีตัวละคร damage ในทีมเลยสักตัวเดียวนะ คือเกลือจัด ก็นี่แหละนะครับ All Might ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ปั้นขึ้นมาเป็น SR ด้วยนะครับ หาง่ายแล้วก็ปั้นขึ้นมาได้สบายเลยนะฮะ เป็นตำแหน่ง damage หลักของทีมได้เผลอๆนี่คือปั้นไปปั้นมานี่เก่งกว่า All Might สีแดงอีกนะที่เป็น UR เอออาจจะเก่งกว่าด้วยนะครับ ถ้า damage แบบใส่แบบพวกการ์ดแล้วก็ปั้นสูงๆเนี่ยผมว่าตัวนี้ damage น่าจะแรงกว่าจากพวกเอฟเฟกต์ต่างๆของ skill อะนะ โอเคนะครับ นี่ก็คือ All Might SR ตัวที่ สี่ ของคลิป ตัวละครตัวที่ ห้า ของคลิปนี้ก็เป็นอันนี้เลย Endeavor ไม่ใช่ตัวนี้นะ <laughs> เป็น Endeavor สีแดง SR ตัวนี้นะครับนี่ ซึ่งตัว Endeavor ตัวเนี้ยจะเป็น damage SR สีแดงสายเผาไหม้คล้ายๆกับตัวละคร UR ของมันแหละนะครับ คือคล้ายๆกัน ซึ่งจุดเด่นของ Endeavor ตัวนี้นะครับ เป็นตัวชงเผาไหม้ไว้ combo กับพวกตัวละคร UR อย่างเช่น combo กับตัวละคร UR ของตัวเองได้ คือใช้ Endeavor SR ลงมา แล้วก็ Endeavor UR ลงมาในสนาม สองตัวเนี่ย combo กันได้เลย แถมใช้คู่กับทีมบาคุโกที่เน้นแบบพวกเอฟเฟกต์เผาไหม้ได้ด้วย แล้วก็ damage เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เผลอๆ damage เยอะกว่า All Might ที่เป็น base damage นะ เยอะกว่า All Might อีกเนี่ย แปดร้อยห้าสิบสาม นะครับ ถือว่าเยอะมาก เยอะกว่า All Might ตัวเมื่อกี้ แล้วก็มีข้อแม้ตรงที่ว่าถ้ายิ่งเลือดของลุงแกเยอะนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป จะมี damage ที่แรงกว่าเดิม เราพูดถึง passive กันก่อน passive เนี่ยเมื่อเลือดของลุงแกมีมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเพิ่ม power ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับให้กับตัวเอง ส่วน skill ulti เนี่ยก็เป็นการโจมตีเดี่ยว สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับให้กับเป้าหมาย พร้อมกับมีโอกาสปานกลางที่ติดเผาไหม้นะฮะสาม turn แล้วก็ถ้าเมื่อเลือดของตัวลุงมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับจะเพิ่ม damage ที่สร้างเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยก็นี่แหละนะผมเลยบอกไงว่าถ้าลุงแกมีเลือดเยอะก็จะแรงนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยควรมีตัวละครสาย heal เพื่อเลี้ยงเลือดเอาไว้นะฮะให้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปก็ดีแล้ว skill หนึ่งเนี่ยคือการโจมตีหมู่เลย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับพร้อมกับมีโอกาสต่ำนะฮะที่ทำให้เป้าหมายติดเผาไหม้สาม turn แล้วก็ถ้าเลือดของ Endeavor มีมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปจะเพิ่ม damage ที่สร้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ cooldown ก็อยู่ที่ ห้า turn แล้วก็ skill สองเนี่ยโจมตีเดี่ยวเลย สองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีโอกาสปานกลางที่ทำให้ฝ่ายติดเผาไหม้สาม turn นะครับ cooldown ก็อยู่ที่ สี่ turn ก็แน่นอนแหละว่าเป็นตัวชงให้กับตัวละครสายเผาไหม้ตัวอื่นในทีมนะครับหรือว่าตัวแกก็เป็นสายแบบ debuff เผาไหม้ได้ไงอีกฝ่ายติดเผาไหม้ก็โดน burn ไปเป็นอีกหนึ่งตัว damage ที่น่าปั้นเอาไปใช้คู่กับออไมตัวเมื่อกี้ได้เลยนะถ้าลงดันปกตินะหรือว่าใส่ในช่อง support ช่องที่สี่ช่องที่ห้าก็ได้เกิด damage ของเราตายอย่างเงี้ยก็ใส่ออไมไว้ช่องที่สี่ใส่ Endeavor ไว้ช่องที่ห้าคนไหนที่แบบมี damage UR เป็นหลักอยู่แล้วอะนะก็ใส่สองตัวนี้ไว้ในช่อง sup แล้วก็เป็นตัวที่ไว้ใช้ตีบอสความรู้หรือว่าบอสท่าสีเขียวได้แต่ข้อเสียของลุงก็ไม่มีอะไรเยอะแหละคือข้อเสียของลุงแกเนี่ยหลักๆเลยคือต้องห้ามให้เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอย่างนั้นลุงแกจะกากมาก เป็น SR ที่กากมากถ้าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะนะแต่ว่าถ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเนี่ยคือเก่งจัด ก็เป็นทั้งข้อเสียแล้วก็ข้อดีปนกันไปนะตัวนี้คนไหนที่จะเล่นก็เลี้ยงเลือดดีๆแล้วกันนะฮะนี่ก็เป็น Endeavor นะครับตัวที่ห้าของคลิปนี้นะฮะมาถึงตัวที่หกกันบ้างนะครับเอาเป็นนางเอกแล้วกันรอบนี้ผมว่าผมจะพูดถึงนางเอกสักหน่อยเอาเป็นนางเอกสีนี้สีเขียวไม่ใช่สีเหลืองนะครับอ่าตัวนี้นะครับอุรารากะสีเหลืองก็เป็นตัวสาย support SR สีเหลืองที่มี skill คล้ายๆกับตัว UR ของตัวเองแต่ว่า SR ตัวนี้ถ้าเทียบกับว่าเราต้องใช้เพื่อเพิ่มโจมตีแล้วก็เป็นตัว heal ได้ด้วยอาจจะ heal น้อยกว่าแต่เรื่องของการเพิ่ม damage ให้กับทีมเนี่ยตัวนี้คือจะดีกว่า UR เขียวอีกเป็น leader สายสีเหลืองด้วยนะครับจาก skill type นี่เลย auto skill นะครับเพิ่ม damage ของสายสีเหลือง สิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็ไปใช้ combo ให้กับออไม้สีเหลืองหรือว่าตัวละครสายสีเหลืองหลายแหล่ที่เป็น damage หลักซึ่งตัวของอุรารากะสีเหลืองเนี่ยจะโดดเด่นด้านของการเล่นกับตัวละครนะครับมีทั้งเพิ่ม damage ให้ทีมจาก skill หนึ่งนะฮะแล้วก็ passive ด้วยแล้วก็เล่นกับการลด power แล้วก็ speed ของอีกฝ่ายจาก ulti แถมนี่เลยนี่เลยทุกคนทีเด็ดของตัวน้องเนี่ยอยู่ที่ skill นี้ นะครับ passive นี้คือเมื่อเริ่ม turn เนี่ยทุก wave เลยจะ heal เลือด สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับ เอช พี ของพวกพ้อง สาม turn นะฮะแล้วก็มี skill หนึ่งเนี่ยที่เป็นสาย heal เลือดได้จากที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้คือ heal เลือดน้อยกว่า UR ก็จริงน่าจะน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์มั้งแต่ว่าข้อดีของตัวนี้คือการเพิ่ม power ให้กับทั้งทีม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม turn เลยนี่แหละเป็นทั้งสาย heal แล้วก็เป็นสายเพิ่ม power ให้กับทีมได้นะฮะส่วนของ skill action skill สองเนี่ยเป็นการโจมตีเดี่ยวไปไม่ถือว่าแรงมากนะ damage ของน้องไม่ใช่สาย damage ไงก็ไม่ค่อยแรงมากแต่ว่าจะลด speed ของอีกฝ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม turn นะครับนี่เป็นข้อดีรวมถึง ulti ก็เป็นการตีเดี่ยว สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะลด power ของอีกฝ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม turn นอกจากตัวน้องจะเพิ่ม damage ให้ทีมได้ลด damage ของอีกฝ่ายรวมถึง speed ของอีกฝ่ายได้แถมยัง heal เลือดได้ด้วยก็เป็นอีกหนึ่งตัว SR ที่ควรมีควรปั้นอันนี้คือควรปั้นเลยทุก ไอ ดีต้องปั้นตัวน้องนะครับเอามาตีพวกบอสธาตุมืดหรือว่าใช้ไปลงด่านต่างๆได้เลยนะฮะตัวเนี้ยเผลอๆนี่คือใช้ พี พี ก็ได้นะครับถ้าปั้นสูงๆเนี่ยใช้ พี พี ก็ได้เลยนะฮะเป็นอีกตัวหนึ่ง SR ที่ดีมากๆผมว่าน่าจะเป็น SR ที่ดีที่สุดแล้วมั้งนะครับใน SR ทั้งหมดในคลิปนี้แต่ว่าเรายังเหลืออีกสองตัวที่ผมจะพูดเป็นตัวละครสาย villain นะฮะก็คือเป็นสายวายร้ายเพราะว่าเราพูดถึงฮีโร่ไปเยอะแล้วก็พูดถึงวายร้ายกันบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวายร้ายในคลิปนี้ทั้งสองตัวเนี่ยมีตัวอะไรบ้างโอเคทุกคนเรามาถึงหมวดของวายร้ายกันนะครับทั้งสองตัวนี้มีตัวอะไรนะตัวแรกเลยก็เป็นตัวของคุโรกิริตัวละครตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ damage แต่ว่าเป็นตัว support ให้กับสาย villain นะฮะในทีมซึ่งตัวละครนี้จะเป็นตัวที่เพิ่มเลือดให้กับทีมได้จาก skill passive ก็เป็นการเพิ่ม max เลือดให้กับสายวายร้ายนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเอฟเฟกต์หลักๆของทีมวายร้ายเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเพิ่มเป็นสีแต่ว่าจะเพิ่มเป็นกลุ่มเพราะว่ามันน้อยไง villain มันน้อยนะครับในเกมเนี่ยมันเลยไม่ไม่ค่อยเพิ่มเป็นสีเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเพิ่มเป็นกลุ่มมากกว่าอย่างตัวนี้ก็เป็นเพิ่ม max เลือดให้กับกลุ่มวายร้าย สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่วนใหญ่ของตัวนี้นะครับของคุโรกิริตัวเนี้ยส่วนใหญ่เลยจะเป็น skill buff หลบหลีกแล้วก็ลด cooldown ให้กับทีมจาก skill สองเลยเลือกหนึ่งตัวในทีมนะครับลด cooldown ไปสอง turn แล้วก็ถ้าเมื่อ chain สำเร็จเนี่ยจะลด speed ของอีกฝ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ หก turn นะครับ cooldown แล้วก็ ulti ก็คือโจมตีเดี่ยวไปแล้วก็จะหลบหลีกหนึ่ง turn นะครับพร้อมกับ skill หนึ่งคือโจมตีไปแล้วก็จะมี buff หลบหลีกหนึ่งครั้ง cooldown ก็อยู่ที่หก turn นะฮะเป็นตัวสายหลบหลีกตัวนี้นะครับแล้วก็เพิ่ม speed ได้จาก skill passive ก็หลักๆเนี่ยเป็นตัว support นั่นแหละก็คือเอา passive เพิ่มเลือดเพราะว่าตัววายร้ายเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมี passive เพิ่มเลือดส่วนใหญ่จะเป็น passive เพิ่มโจมตีอย่างเช่น All for One จะมี passive เพิ่มโจมตีนะครับแต่ว่าตัวนี้คือเป็น passive เพิ่มเลือดเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่มา support ให้กับสายวายร้ายได้ ข้อดีของมันก็คือการเพิ่มหลบหลีกนี่แหละทุกคน ถ้าตาไหนคือเจอพวกดันที่มันยากๆ แล้วก็แบบบอสมันจะกด ulti เรามาเนี่ย เราก็มี buff หลบหลีกนี่แหละ คอยช่วยเราได้นะครับหนึ่ง turn ด้วยกันนะฮะจาก ulti แต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า skill หนึ่งของตัวเนี้ยแล้วก็ ulti เนี่ยจะเป็นหลบหลีกที่ไม่เหมือนกันนะ skill หนึ่งคือจะหลบหลีกแค่หนึ่งครั้งนะครับคือโจมตีอีกฝ่ายโจมตีมาหนึ่งครั้งอ่ะจะหลบหลีกแค่นั้นนะครับแต่ว่า skill ulti เนี่ยคือจะหลบหลีกหนึ่ง turn เลยเต็มๆเลยใน turn นั้นเนี่ยคือหลบหลีกทั้งหมด ก็นั่นแหละนะครับผมเลยบอกว่าเอาไปใช้คู่กับทีมที่เป็นทีมสายวายร้ายที่มันมี leader เป็นตัวมือที่เป็นธาตุมืดนะที่ผมเคยมีในทีมอ่ะตัวนั้นแหละนะครับเอาไปใช้คู่กับตัวนั้นได้ แล้วก็ไปใช้คู่กับการ์ด memory ที่มันเพิ่มเกจ ulti ได้อะจะดีมาก คือยิ่งตัวนี้ใช้ ulti บ่อย มันก็จะมีโอกาสหลบหลีกได้บ่อยไง คือหนึ่ง turn เต็มๆเนี่ยมันเยอะมากนะ แล้วก็ไปใช้พลิกแพลงในด่านต่างๆได้ด้วย โอเคนะครับ นี่ก็คือ villain ตัวแรกนะฮะคุโรกิรินะ ชื่อเรียกยากนิดนึงนะ <laughs> เป็นแบบเป็นญี่ปุ่นไง แล้วก็ตัวละคร villain ตัวที่สองนะครับ ก็อันนี้ผมชอบมากเลย มัสคิล่านะ ก็เป็นตัวสาย damage นะครับ ที่เป็นสาย taunt เป็นสายแทงได้นะฮะ คือถ้ายิ่งตัวของ villain มัสคิล่าตัวนี้โดนโจมตีบ่อยๆ ก็จะมีโอกาสเพิ่ม damage ของตัวเองเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ แล้วก็จะมี skill taunt ด้วยเนี่ยไง skill action skill สองเนี่ย เป็น skill taunt นะครับ คือ taunt สอง turn แล้วก็จะลดความเสียหายที่ตัวเองได้รับลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn cooldown ก็อยู่ที่ หก turn นะครับ แล้วก็ passive skill auto skill อันที่หนึ่งเนี่ย เมื่อเริ่ม turn ทุก turn เลย ตัวของมัสคิล่าเนี่ยจะได้รับ barrier สอง hit ยิ่งตัวเนี้ยโดน critical damage มากเท่าไหร่ จะเพิ่ม critical rate ให้กับตัวเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่โดนนะครับ สูงสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ auto skill อันที่สอง จะเพิ่ม power ห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวเอง ทุกครั้งที่โดนโจมตี แล้วก็จะสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกับ auto skill อันแรก คือถ้ายิ่งตัวนี้โดนโจมตี คือมันแน่นอนแหละมัน taunt ได้ไง มันเลยมีโอกาสโดนโจมตีเยอะนะครับ พอโดนโจมตีเยอะเนี่ย ก็จะเพิ่ม damage ทั้ง critical rate แล้วก็ power ให้กับตัวเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ก็ไม่ได้น้อยนะ ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ด้วยที่ว่า base stat ของตัวเนี้ย power เนี่ย มันมีสูงมากนะครับ สูงพอๆกับ Endeavor เลยนะ base stat นะ เออ แล้วก็ตัวนี้ก็มี skill นี่ด้วยทุกคน มี skill โจมตีเดี่ยว แล้วก็โอกาสต่ำที่ทำให้อีกฝ่ายเนี่ย ติดเอฟเฟกต์เลือดไหล สาม turn แล้วก็จะเพิ่มโจมตีให้กับตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn เลย คือเป็นทั้งสาย damage แล้วก็เป็นสาย taunt สาย tank แต่หลักๆก็คือ damage นั่นแหละ กรณีที่เราอยากปั๊ม damage ตัวนี้นะ ก็ต้อง taunt มาก่อนเพื่อให้ตัวนี้โดนโจมตีบ่อยๆนะครับ โจมตีก็จะเพิ่มขึ้นไง แล้วก็ skill หนึ่งของตัวนี้ก็โจมตีไป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กับศัตรูหนึ่งตัว พร้อมกับเพิ่มโจมตีให้กับตัวเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม turn คือทุก skill ของตัวเนี้ยเพิ่มโจมตีทั้งหมดเลยรวมถึง passive จะมีแค่ skill สองนี่แหละที่มัน taunt เพื่อเรียกตีนไง แล้วก็ทุก skill ของตัวเนี้ยเป็น skill เพิ่มโจมตีทั้งหมด ถือว่าดีนะ เป็นตัวหนึ่ง เอส อาร์ ที่ดีมากนะครับของสายวิลเลนคือคนไหนที่ขาด damage ของทีมอ่ะใช้ตัวเนี้ยเป็น damage หลักของทีมได้เลยนะทุกคนผมนี่แนะนำเลยนะครับตัวนี้นะแถมหาง่ายด้วยคนไหนที่เกลือบ่อยๆเนี่ยได้ เอส อาร์ บ่อยๆเนี่ยต้องมีอ่ะตัวนี้คือต้องมีหรือว่าบอสพวกด่านสีส่วนใหญ่เป็นตัวละครตัวเดียวไงก็ใช้นี่แหละนะครับมัสคิล่าตัวเนี้ยเป็น damage ให้กับทีมได้ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น damage pure เหมือนกันโอเคทุกคนคลิปในวันนี้นะครับก็มีเท่านี้แหละนะครับตัวละครที่น่าปั้นระดับ เอส อาร์ คนไหนที่เกลือมากๆเนี่ยแน่นอนว่าควรปั้นตัวละครพวกนี้แหละขึ้นมาดีกว่า <laughs> ดีกว่าไปแบบไปดันทุลังหาตัว UR ที่มันมันเกลือนะเออนะฮะโอเคนะครับก็หวังว่าทุกคนจะ ได้ความรู้กันบ้างแล้วกันนะครับคลิปนี้เพราะว่านานๆทีจารย์หมีจะมีความรู้ไงคลิปนี้ก็มีความรู้บ้างแล้วกันนะครับโอเค ทุกคนวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทั้งแปดตัวละครระดับ เอส อาร์ ที่น่าปั้นถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะมีคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามไปด้วยนะส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีผม